สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้หมูหันส่งสองตัวนะครับผม ส่งสองตัว 8 โมงเช้าครับผม นี่คือหมูหันนายโอชานะครับ มาครับ มาเบิ่งครับ โปรโมชั่นช่วงปีใหม่ครับ นี่ครับ เครื่องในย่างครับผม มีทุกอย่างครับผม นี่ครับ เตาใหญ่ครับ เตาหันนะครับ สองโตก็ใส่สอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใส่ปริมาณถ่านสอบหนึ่งนะครับ เต็มๆ นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่เวลาในการหันครับ สองตัวกับตัวละชั่วโมงครับผม ก็เป็น 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงกว่าแหละครับผม ใส่เวลาแน่ครับผม เราต้องเฮ็ดให้หนังให้กรอบทุกชิ้นนะครับผม นี่ครับ ก็ช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่านี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อนๆ สนใจหมูหันสั่งจองเข้ามาได้เลยครับ เปิดรับแล้วครับผม อย่าช้านะครับผม อย่าช้านะครับ คันช้าแล้วอดนะครับผม หมดก่อน เริ่มรับที่วันที่ 30 นะครับ เริ่ม 30 เป็นต้นไปนะครับ ยิงยาวเลยครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาครับผม สนใจหมูหันนายโอชาช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทักเข้ามานะครับผม ขอบคุณครับ